ผู้ประกาศรางวัลศิลปินยอดนิยมสุด Seed ประจำปี พบกับฮีโร่แห่งวงการบันเทิงไทยผู้โดดเด่นในทุกด้าน โดยเฉพาะความเป็นนักร้องจนได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประเภทดนตรีไทยสากลขับร้อง ประจำปีพุทธศักราช 2554 คุณเศรษฐาศิระฉายา
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลสุดท้าย รางวัลศิลปินยอดนิยม สุด Seed ประจำปี มีผู้เข้าชิงรางวัลดังต่อไปนี้ครับ
รางวัลศิลปินยอดนิยมสุด Seed ประจำปี ผู้เข้าชิงรางวัลได้แก่ Nat ศักดาทร
บอกฉันดังๆก็รู้ไหมยิ่งฟังยิ่งใจไม่ได้ฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ คิดถึงจริงๆ
บี้สุกฤษฎิ์วิเศษ ปามี่อีฟบางเจริญ รุจสุภรุตเตชะตานนท์
ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที
แดนวรเวทดานุพงศ์
เพียงหนึ่งนาทีที่เธออยู่ ช่วยต่อเวลาที่มีอยู่ ฉันอยากจะทำทุกอย่างที่เคยมองข้ามไป
เคโอติก ดาชนิดาธรรมวิมล
ไม่ต้องถามต้องตอบใคร ตอบแค่ใจเธอก็พอ ว่าต้องการกันและกันหรือเปล่า
กันณภัทรอินใจเอื้อ
เธอยังรักมา แค่เขาข้างหัวใจ ให้ฉันเดินต่อไปเพื่อรักเธอ
โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร
บอกเลยว่ารักฉันแค่สัก อย่ากังวลเพราะฉันเพียงต้องการอยู่ดูแล ข้างๆกายเธอต่อจากนี้ไปจนวันตาย จากนี้จนวันตาย
น็อตธนายางกูล
ไม่ต้องมารัก อย่าไม่รักแต่ไม่ต้องมาฟัง แค่อยากรักคนที่ไม่รักกลับมาให้ฉัน
รางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซี้ดประจำปี ได้แก่ จากเวที Academy Fantasia Nat ศักดาทรครับ
สวัสดีครับ บอกตรงๆคือวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อรางวัลนี้เลยนะครับคือ ถ้ารู้ว่าจะได้รางวัลนี้ จะแต่งตัวมาให้ดีกว่านี้ แล้วก็ที่เมื่อกี้เพราะว่าเท่าที่รู้มาคือแฟนคลับโหวตไม่ได้เยอะนะครับคราวนี้แล้วก็อยู่กันมา5 ปีหลายคนก็ทุนทรัพย์น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้นะครับขอบคุณ Seed นะครับขอบคุณบริษัท True p a n a c i a นะครับขอบคุณโปรดิวเซอร์อัลบั้มล่าสุดของ Nat นะครับพี่เต๋าภราดรเพ็งศิรินะครับรู้สึกจะอยู่ในนี้วันนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่เต๋าด้วยนะครับ ขอบคุณคนเบื้องหลังทุกคนในอัลบั้มของ Nat นะครับขอไล่ชื่ออย่างรวดเร็วนะครับพี่ต้นพี่จุ๋มพี่เปียกนะครับภูเกตนะครับน้องเบิร์ดพี่โก้นะครับแล้วก็รวมถึงตัว Nat เองแล้วก็น้องแก้วซาซ่าด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ รางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลยอดนิยมก็จริงนะครับแต่ คืออยากจะบอกตรงๆจากใจจริงว่าคือผมไม่เคยรู้สึกว่าเป็นคนที่ยอดนิยมอะไรนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงรักการร้องเพลงอยากจะร้องเพลงให้ทุกคนมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ มีความสุขกับบทเพลงของผมแล้วก็โหวตให้ผมกับรางวัลนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องไปไหนเลยดีกว่า
ให้ Nat ยืนลอยบนเวทีเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญนะคะ ศิลปินทุก ท่านนะคะที่ได้รับรางวัลเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
ขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เชิญทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเป็นเกียรติกับ Seed Award ครั้งที่ 7 นะครับสำหรับซูเปอร์ฮีโร่ทางด้านดนตรีทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ